ครับเรามาดูวงจรการทำงานของหลอดฟลูออเรสเซนต์30 วัตต์หรือ 32 วัตต์นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูองค์ประกอบในวงจรก่อนว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง ในอุปกรณ์จะประกอบด้วยก็คือส่วนของสตาร์เตอร์นะครับและ2ก็คือบัลลาสต์32 วัตต์ครับบัลลาสต์32 วัตต์อันที่3ก็คือหลอดฟลูออเรสเซนต์32 วัตต์หรือ30 วัตต์นะครับ ตัวที่4คือตัวขั้วหลอดนะครับขั้วหลอดที่จะเสียบกับขาหลอดอันนี้นะครับที่จะเสียบขาหลอดนี้และที่5ก็คือ ตัวที่เสียบสตาร์เตอร์ครับที่เสียบฝาสตาร์เตอร์ ก่อนอื่นนะครับขออธิบายให้เห็นความให้เข้าใจนะครับว่า จริงๆแล้วหลอด32 วัตต์หรือหลอด30 วัตต์นี้นะครับก็คือมาจากหลอดกลม หลอดยาวกลมของฟลูออเรสเซนต์ธรรมดาเนี่ยนะครับ เรามาเปรียบเทียบนะครับถ้าเผื่อว่า หลอดกลมหลอดยาวตัวนี้พับเป็นวงกลม นะครับ ขั้วของหลอดอันนี้นะครับขั้วของหลอดอันนี้ก็คือขานี้นะครับ ขาอันนี้ก็จะเป็นขานี้ เช่นเดียวกันในฝั่งตรงข้ามนะครับ ขาตัวนี้ก็เท่ากับขานี้ ขานี้ก็เท่ากับขานี้ นะครับก็จะเป็นสี่ขาเหมือนกันครับเป็นสี่ขาหลอดเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาปรับมารวมมาเป็นวงกลมเท่านั้นเองนะครับ เพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นขอเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับ ครับ ขาหลอดที่สำเร็จรูปนี่เราจำลองขึ้นมานะครับขานี้ก็คือเท่ากับสายสีดำตัวนี้นะครับขาตัวนี้ก็เท่าสายสีเทาตัวนี้ครับสำหรับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับก็คือสองขานี้นะครับ ทีนี้ เรามาดูที่ขั้วหลอดนะครับที่ขั้วหลอด เราจะเห็นว่ามีส่วนที่เป็นช่องขนาดใหญ่นะครับเมื่อเทียบดูมันก็คือช่องขนาดใหญ่ตรงนี้กับช่องที่เป็นขนาดเล็กก็คือช่องนี้ครับช่องนี้ ฉะนั้นในตัวส่วนที่เป็น ขาที่แบบเสียบขาหลอดเขาก็จะมีตัวตำแหน่งการแบ่งนะครับการแบ่ง ให้เห็นตรงนี้ว่าเป็น คนละขั้วหรือคนละฝั่งของหลอดนะครับ ฉะนั้นเรายึดแกนตรงนี้ว่าถ้าเป็นลักษณะนี้ นะครับเราใช้ตัวนี้เสียบลงไป นะครับจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ หยุด ครับเมื่อเราเสียบครับเสียบขาหลอดลงไปนะครับเสียบขาหลอดลงไปแล้ว ในลักษณะนี้ ก็แสดงว่า ขาข้างนี้นะครับขาข้างนี้ ขาข้างนี้ก็คือขาหนึ่งขาใดของหลอดอันนี้นะครับสำหรับขาข้างนี้ก็คือส่วนนี้นั้นขาตัวนี้เราใส่สตาร์เตอร์เลียนแบบในฟลูออเรสเซนต์อย่างยาวนะครับ สำหรับสาย อีกเส้นหนึ่งนะครับสายอีกเส้นหนึ่งเราก็เข้ากับตัว บาลาดครับตัวบาลาด อีกเส้นหนึ่งเราก็ต่อเชื่อมกับสายที่ เป็นสายเมนเข้ามานะครับ ครับใช้เทปพันสายนะครับใช้เทปพันสาย สำหรับสายที่มาที่เป็นสายป้อนเข้ามาอีกเส้นหนึ่งนะครับเราก็เข้ากับตัวบาลาด ครับแค่นี้เราก็จะได้วงจรของ ฟลูออเรสเซนต์32 วัตต์แล้วนะครับ ใส่สตาร์เตอร์ ครับ ลองทดสอบวงจรนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นวงจรของฟลูออเรสเซนต์30 วัตต์หรือ32 วัตต์นะครับ ในกรณีที่หลอด เสื่อมหรือเสีย นะครับหรือหมดสภาพหมดอายุการใช้งานเราเพียงแต่ ถอด ตัวที่ เชื่อมขาหลอดตัวนี้ออกครับ แล้วนำหลอดใหม่มาเปลี่ยน แล้วเสียบเข้าไปแทนที่นะครับ อันนี้ก็เป็นวงจรของฟลูออเรสเซนต์32 วัตต์ถ้าเทียบดูแล้วก็เหมือนวงจรฟลูออเรสเซนต์ปกติธรรมดานั่นเองเพียงแต่ว่าเขาดัดโค้งงอหลอดให้กลมเท่านั้นเองครับ